วันนี้นะคะเรามีนัดไปส่งมอบรถกับเจ้า Ford สี่ประตูคันนี้นะคะ เราจะเดินทางจากกรุงเทพไประยองนะคะ ด้วยระยะเวลาเกือบ สาม ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวคันนี้เราจะไปโอนเปลี่ยนชื่อให้กับเจ้าของรถให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันนะคะ let's go และเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะที่นี่ระยองนั่นเองนะคะ เรานำเจ้า Ford Ranger สี่ ประตูสุดหล่อคันนี้นะคะ มาส่งมอบรถคันใหม่ให้กับเจ้าของใหม่นั่นเองนะคะ คันนี้เราโอนเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจออกรถกับเรานะคะเฮงๆรวยๆกันไปเลยนะคะ
บอกแล้วสบายปลอดภัยที่นี่ไม่มีแน่นอน
ก็รับประกันผมตามที่เขาบอกไม่ได้อะไรมากมาย
ใช่
เคยเขียนสัญญาสองเรื่อง หนึ่งแล้วก็การขึ้นสัญญาสอง
อ่า
ห้า
อ่า
เจอ